อืม น่ามหัศจรรย์ใจทีเดียวในหัวใจของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระพิสารวิชานุกูล ซึ่งท่านเป็นชาว เจ้าคุณองค์แรกของโลกที่เป็นชาวปวากยอ ที่ท่านมีความคิดอันประเสริฐ มีวิชั่น ตั้งแต่สิบปีที่แล้วเนี่ย ว่า เราจะไป รอคอยทางรายการสร้างถนนเข้ามาเนี่ย มันคงยาก แต่ถ้าไม่มีถนนการเดินทางก็ลำบาก ปัญหายาเสพติดปัญหาอะไรต่างๆเยอะแยะ มันยังไงก็แก้ไปหมดถ้าไม่มีถนนทางการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดีการศึกษาเราเรียนการทำมาค้าขาย การท่องเที่ยวอะไรต่างๆ มันก็จะไม่เกิดขึ้นเจ็บไข้ได้ป่วยก็ลำบาก เพราะฉะนั้น เมื่อทางรายการไม่พร้อม เราก็ต้องพร้อม โดยพร้อมที่หัวใจก่อน ท่านเอามือคลำหัวใจท่านนะ ยังอยู่เออ หัวใจยอดนักสู้ นี่ ว่าเราจะต้อง สร้างถนนตรงนี้ เมื่อไม่มีงบประมาณ เรามีงบ สองมือ หนึ่งสมองสองมือสองเท้า จอบหนึ่งเล่ม จอบเสียมเอ่ย อะไรต่างๆก็ จอบตั้งแต่ไม่เข้ <laughs> พลังงานนี่เราก็เอาเก็บผักหญ้าอะไรแต่ตอนนั้นกันมา แล้วก็ท่านก็ไปเที่ยวชวนคนทำบุญ จนได้ฉายาว่าชูชก ชูขึ้น อ่า <laughs> มันไม่ใช่อย่างนี้ เขาว่าท่านเป็นคนขี้ขอ ถามว่าท่านไปขอหรือว่าท่านไปชวนทำความดี เออทำที่ท่านได้ที่ใคร อ่าได้ที่คนทำนั่นแหละคือตัวเรา แล้วก็มันเล็กๆน้อยๆเศษเงินน่ะ นำไปซื้อ อาหารกึ่งสำเร็จรูปบ้าง อะไรแหละอะไรปลาร้านะ น้ำพริกปลาร้า เออ เกลือมึงปลาเค็มมึงอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเนี่ย แล้วก็ผักหญ้ากันก็เก็บเก็บกันไป แล้วก็ กินอยู่หลับนอนทำงานบนถนนนั่นแหละ อืม ตอนนั้นกว้างสี่เมตรบางช่วงห้าเมตร อย่าลืมว่าดินหินบนภูเขาเนี่ยมัน แข็งเนอะ ครูใหญ่เคยเล่าให้ฟังตอนสมัยสร้างวัดใหม่ๆ จับอีเตอร์ เขาเห็นคนงาน ทำถนน หน้าดาวดึงส์ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็คือถนนหน้าศาลาจตุมหาราชิกา มาเราลองดูสิ อีเตอร์รู้จักอีเตอร์ไหมที่เป็นเหล็กหัวแหลมหัวท้ายเนี่ย ชุกโอ้โห สะเทือนถึงรากฟันเลย เลิกไม่เอาดีกว่า นี่ขนาดบนพื้นราบนะ บนดอยยิ่งกว่านี้ มันหิน ดินปนหินเมื่อกี้เห็นไหมเห็นอย่างเงี้ยนั่นจ้ะ แล้วขึ้นเขาขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่พอคดเคี้ยวอีก เออ เรียกว่าไปถึงเดือนก็แข็งแรงทีเดียว กลับก็ไม่ได้เพราะกว่าจะมาก็ ตั้งหลายวัน เพราะนั้นนอนบนนั้นเลย จากหลักหน่วยก็เป็นหลักสิบจากหลักสิบก็เป็นหลักร้อย มา เอาของที่บ้านละกับมือของเรา ทำไปยิ้มไปแล้วก็อาหารที่ จะรวบรวมมาจากการชวนกันทำความดุลทำความดีแม้เขาจะลำพึงมาบ้างกะทำไม่เป็นไร เพราะเขาลำพึงด้วยความไม่รู้ คือคนทำงานเนี่ยก็ต้อง กินกินทุกวันอ่ะ กินบ่อยๆกินทุกวันก็หมดไปทุกวัน เพราะพลังงานก็ใช้ไปวันต่อวัน พรุ่งนี้อีกก็ต้องกินอีกอ่ะ แล้วไม่ให้อีกแล้วจะไปเอามาจากไหน ก็ต้องไปเอาอีก ใช่ไหม แล้วก็จะมาหาว่าท่านขอ ที่จริงท่านชวนทำบุญ สิบปี ถนนสายนี้จะเป็นถนนสายกลางเลย นี่ พระเดชคุณหลวงพ่อ เจ้าคุณสมเด็จ พระมหารัชมังคลาจารย์สมเด็จพระอุปัชฌาย์ครูไม่ใหญ่เนี่ย วัดปากน้ำบางสีเจริญ ท่านตั้งชื่อถนนนี้ว่าพุทธวิถี ยาวร้อยกว่ากิโลเมตร สิบปี เหลืออีกสิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นแหละ ที่จะ ถึงจุดหมายปลายทางถนนสายนี้จะเชื่อมทุกดอยเลย แสงสว่างก็จะไปตามดอยต่างๆตะวันบนดอยก็จะเกิดขึ้นอีกเยอะแยะ และในระหว่างนั้นท่านก็ทำถนนไป ไปชวนคนทำบุญไป แล้วก็ชวนชาวป่าชาวเขาทุกเผ่า มาเป็นพุทธมามกะ ถามว่าใครในโลกทำอย่างได้อย่างท่านมั่งเนี่ย ใครในโลกอย่างนี้เพราะนั้นครูใหญ่จึงมหัศจรรย์ว่าท่านเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ พันหัวใจไม่เกี่ยงจริงๆเลย เพราะนั้นสิบกว่ากิโลเมตรสุดท้ายจึงเกิด กุศลศรัทธา ชวนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกมา เรามีเงินคนละ บาทสองบาทเออ อาเด็กๆตัวเล็กๆไปเรามาช่วยกัน ตัวเล็กกับบาทเงินตัวใหญ่บาททองเออ แล้วก็ เตรียมรถสิบล้อไว้ กิโลละคัน อ่ากิโลละคัน เรียกว่ามีอะไรใส่ก็ใส่ไป มีผ้าห่มกันหนาวเสื้อกันหนาวอุปกรณ์เครื่องกันหนาว อาหารอะไรต่างๆเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆใส่ไป ทั้งจอบทั้งเสียมทั้งพลั่วแต่ทั้งตราไมเข้ เออ ถึงจะงับมันนั้นได้ สู้ได้ เนี่ยก็ทำกันไปอย่างเนี้ย เกิดศรัทธาเนี่ย ปิติใจว่าโอ้อยากมีส่วนแห่งบุญ ช่วงสุดท้ายซึ่งเป็นช่วงที่ หลวงพ่อใหญ่ส่งทีมงานไปถ่ายทำบอก หลวงพ่อครับผมจะมีโอกาสได้กลับมาหรือเปล่าเนี่ย มันหวาดเสียว ไปเหลียวไปดูเหว เหวนั้นเนี่ยขนาดช่องอื่นจะไปถ่ายทำ ขอบายบายก่อนเลยเออ และขอมาแบ่งปัน ทรัพยากร วัตถุดิบ แต่เราไปจนถึงที่เลยเราจะเอามาให้พวกเราดู หนทางช่วงสุดท้ายที่เราร่วมบุญกับท่านนี้เป็นช่วงที่สวยที่สุด ในถนนระยะทางร้อยกว่ากิโลเมตร ก็ผ่านโอ้โหทะเลหมอก ที่ทั้งสวยทั้งอากาศเย็นเย็นสบายลองดูเถอะ มีสองฤดู เย็นธรรมดาฤดูหนาวกับฤดูหนาวที่เป่งเออ อ่ะสองฤดูนะ แล้วผ่านน้ำตก สามชั้นเออ ชั้นหนึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิ ชั้นสองธัมมังสรณังคัจฉามิชั้นสามสังฆังสรณังคัจฉามิ สามชั้นพระรัตนตรัยเลย เออสวยที่สุดเลย แต่ใครไม่ได้ไปดูนี่นะอย่าเพิ่งตายนะไปดูก่อน แล้วจะรู้ว่าไอ้ที่น้ำตกที่สวยสุด ต้องน้ำตกนี้ สวยสามชั้นทีเดียวเลยจ้ะ นี่ไม่ธรรมดานะ อ่าเพราะนั้นเราก็ได้มีส่วน ร่วมบุญร่วมอาหาร ไปถวายท่านสิบกว่าคันรถสิบล้อ นี่ไม่ใช่รถอีแตนนะสิบล้อนะ อ่า เพื่อให้ท่านมีแห่งใจแจ้ กำหนดช่วงสุดท้ายสิบกว่ากิโลนี่ ครูใหญ่เนี่ยตั้งใจให้เสร็จภายในหนึ่งเดือน นี่เด้อจ้ะ เพราะนั้นเรามาส่งพลังงานให้ท่าน เพื่ออุปโภคบริโภคอะไรต่างๆเนี่ย ช่วงสุดท้ายเลย เพราะร้อยกว่ากิโลเราไม่มีโอกาสได้ร่วมบุญกับท่านเรามาร่วมช่วงสุดท้าย ร้อยกว่ากิโลใช้เวลาสิบปีตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบหนึ่ง ถึงปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหนึ่ง สิบปีเนี่ยเหลือสิบกว่ากิโลเมตรสิบกว่ากิโลเมตรหนึ่งเดือนนี้ต้องให้เสร็จ นี่นะจ๊ะ เมื่อ ผู้ที่มีแห่งใจและแห่งใจก็ อ่า อ่ามาเจอกันเนี่ยนะ เดี๋ยวสะบั้นนั่นแหลกกันไปเลย และเราจะไปถ่ายทำมาทุกขั้นตอน อ่าตอนนี้ อาทิตย์นี้ทำถึงไหน ไปเรื่อย เพราะนั้นทีมงานเตรียมไปขาสั่นให้ดี จะสั่นสู้ เอ่อสี่อาทิตย์ อ๋อแล้วเราก็จะได้ไปร่วมฉลองนี่นะจ๊ะดีไหม โอ้จะเป็นถนนหนทางที่สวยงาม แต่ว่ามันกว้างแค่สี่เมตรเนี่ย ครูไม่อยากว่ารถมันสวนกันยากยกเว้นมอเตอร์ไซค์เนี่ย งั้นไปที่โอ้โหจะต้องหาแวะเนี่ย มันควรที่อย่างน้อยสักหกเมตรเงี้ยนะ ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยเมื่อทำทะลุแล้วนี่ น่าจะนะน่าจะ กราบเรียนหารือท่านถ้า จะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระคุณ พระพิสารฟังอยู่แล้วก็ น่าจะนะน่าจะน่าจะ เพราะทางการอยากพอเสร็จแล้วทางการอยากเข้ามาช่วย เราขยายเป็นหก นี่หกเมตรไปเลยสองเลน และทีนี้ ไอ้ตรงต้นทางเนี่ย เราคน ถากต่อ ไอ้ปลายทางเอาทางการเอาเครื่องจักรเข้าไปแล้วพบกันครึ่งทาง ใครจะถึงก่อนอ้าว นี่เป็นการร่วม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 แหงร่วมใจถูกต้องไหม ร่วมแหงร่วมใจกันเออ โอ้เครื่องจักรกับมนุษย์เครื่องจักร เออ ดูที่อันไหนจะไปถึงก่อนกัน เออ อันไหนจะไปถึงครึ่งทางก่อน สนุกสนานทีเดียว ครูไม่ใหญ่ว่าคนชนะ อืมหัวใจขนาดนี้นี่ เพราะที่ทำถนนมาสิบ สิบปีนี่เพราะ ตั้งแต่หลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบถึงหลักหนึ่งร้อยเศษเศษเท่านั้นเองเนี่ย ทีนี้ถ้าหากเรามารวมกันเป็นแสนคน ที่เจดีย์ไมตรีมิตรภาพเนี่ยเอาเจ็ดวันให้ชนะเลย แล้วเอาอาหารไปเลี้ยงคนสักแสนโอ้โห สนุกสนานกันใหญ่นะโอ้ หมอ เจ็ดวัน ก็พบกันครึ่งทาง ของเขามีผักมีหญ้าแล้วเราก็มีน้ำพริกปลาร้าเนี่ย ปลาร้ายี่ห้ออะไรดีเนี่ย ยี่ห้อป้ากิ๊บกิ๊บ ไม่เอา อ๋ออย่างนี้ดีนะ จะเป็นถนนแรกของโลกที่ระหว่างเครื่องจักรมนุษย์กับเครื่องจักรกล แล้วก็มาเจอกันครึ่งทาง เดี๋ยวสร้างถนนแข่งกัน เออ แล้วก็เป็นการร่วมแห่งร่วมใจกัน ระหว่างทางการเนี่ยนะกับทางไม่การเนี่ยกับทางบ้านเนี่ยช่วยกัน อ่าทางการกับทางบ้านกันเนี่ย สนุกนะ แล้วเราถ่ายภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์โลก ออกไปให้ทั่วโลกได้เห็นเลย มาครั้งหนึ่งในชีวิต ถนนไม่ถนนพุทธวิถีนี้ ได้สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดีด้วยการร่วมแห่งร่วมใจกัน ทางการกับทางบ้านนี่ แล้วก็ชาวบ้านชาวป่าชาวดอยชาวเขา มาช่วยกัน สนุกสนานทีเดียว หรือชาวเมืองจะไปช่วยก็ได้ แต่ถ้าตัวไปไม่ได้เอาตังค์มาเออแล้วเราก็เอาไป ให้พลังงานใช่ไหมจ๊ะ สนุกนะแล้วหลังนั้นก็ค่อยทำทางเชื่อม จากถนนพุทธวิถีออกไป แต่ละเส้นโอ้ยสนุกเลยแล้วก็ฝันฝันไว้ก่อนนะ ฝันเผื่อสักวันว่าฝันมันจะเป็นจริงแต่ครูไม่ใหญ่ว่าสร้างได้นะ นอกจากมีแห่งใจเนี่ย ถ้าหัวใจเราแข็งแกร่งเราสู้นะถ้าสู้ก็จะ ชนะเพราะนั้นต้องสู้จ้า อืม เครื่องจักรมนุษย์นี่กับเครื่องจักรคน ใครจะชนะแน่ เรามาว่าวัฒนธรรมประจำวันกันจ้ะ
ศูนย์ เจ็ด สอง สิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญกุศล สิ่งที่ต้องแสวงหาคือพระรัตนตรัยภายใน เป้าหมายชีวิตคือที่สุดแห่งธรรม ที่พักระหว่างทางคือดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ สิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญกุศล สิ่งที่ต้องแสวงหาคือพระรัตนตรัยภายใน เป้าหมายชีวิตคือที่สุดแห่งธรรม ที่พักระหว่างทางคือดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ สิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญกุศล สิ่งที่ต้องแสวงหาคือพระรัตนตรัยภายในเป้าหมายชีวิตคือที่สุดแห่งธรรม ที่พักระหว่างทางคือดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์